เด็กสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีเช้าวันพุธนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้คุณหนอมจะพาเด็กๆเรียนเกี่ยวกับประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะในกลางภาคเรียนที่1เราได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับประโยคเพื่อการสื่อสารนั้นเราได้เรียนไป3ประโยค ซึ่งปลายภาคก็จะมีอีก3ประโยคฉะนั้นรวมกันแล้วประโยคเพื่อการสื่อสารนั้นมีอยู่ทั้งหมด6ประโยคนะคะ คุณหนอมจะ share screen ให้เด็กๆได้ดูนะคะเด็กๆดูนะก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับประโยคเราต้องมารู้เกี่ยวกับวลีหรือกลุ่มคำก่อน นะคะเราต้องรู้เกี่ยวกับวลีหรือกลุ่มคำก่อนคุณหนอมจะให้เด็กๆนั้นดูวิดีโอที่คุณหนอมจะฉายให้เด็กๆได้ดูเนี่ย ให้เด็กๆได้ดูวิดีโอ ตั้งใจฟังเพราะมันมีในข้อสอบ
กลุ่มคำหรือวลี
นะคะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ
เด็กๆได้ยินไหมลูก
วันนี้พี่มีเรื่องกลุ่มคำหรือวลีมาฝากน้องๆด้วยนะครับ
ได้ยินค่ะ
พร้อมกันหรือยังครับ
ฟังนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากกลุ่มคำหรือวลี กลุ่มคำหรือวลี คือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกันแต่ใจความไม่สมบูรณ์ ส่วนคำจะต้องมีความหมายเสมอ น้องๆครับ เราสามารถดูการรวมคำให้เป็นกลุ่มคำหรือวลีกันนะครับ เริ่มจากคำว่ากล้วยไม้ รวมกับคำว่า ป่า จะเป็นคำว่า กล้วยไม้ป่า คำว่าก้อนหิน รวมกับคำว่าใหญ่ และรวมกับคำว่าน้อย จะเป็นคำว่า ก้อนหินใหญ่น้อย คำว่า สีน้ำตาล รวมกับคำว่า ลาย และรวมกับคำว่าจุด จะเป็นคำว่า สีน้ำตาลลายจุด คำว่าออก รวมกับคำว่าดอก และรวมกับคำว่าสะพรั่ง จะเป็นคำว่า ออกดอกสะพรั่ง คำว่าอย่าง รวมกับคำว่าสนุก และรวมกับคำว่าสนาน จะเป็นคำว่า อย่างสนุกสนาน คำว่าสวย รวมกับคำว่างาม และรวมกับคำว่าจริงๆ จะเป็นคำว่า สวยงามจริงๆ เรามาดูตัวอย่างกลุ่มคำหรือวลีในประโยคกันนะครับ คุณพ่อนำดอกกล้วยไม้ป่ามาปลูกที่บ้าน ฉันเห็นก้อนหินใหญ่น้อยหล่นลงมาจากหน้าผา คุณยายใส่เสื้อสีน้ำตาลลายจุด ดอกไม้ข้างหลังบ้านออกดอกสะพรั่งเต็มไปหมด พี่ๆหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ปลาหางนกยูงเป็นปลาที่สวยงามจริงๆ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ กับเรื่องคำวลี สนุกไหมครับ น้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลืมกันหมด แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
อันนั้นคือวลีนะลูกเด็กๆมาดูคำว่าวลีคืออะไร วลีเป็นกลุ่มคำหรือข้อความที่เกิดจากการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกัน ทำให้เกิดความหมายเพิ่มขึ้น แต่ยังคงความหมายเดิมของคำเดิม ซึ่งวลีถือเป็นส่วนหนึ่งของประโยค อาจทำหน้าที่เป็นประธาน เป็นภาคแสดง หรือขยายในประโยค อันนี้คือคำคือวลีนะคะ ทีนี้ตัวอย่างของวลี กำแพงเมืองจีน กำแพงบวกกับเมืองจีน เท่ากับกำแพงเมืองจีน กำแพงหมายถึงสิ่งที่ก่อสร้าง ประเภทเครื่องกั้นเครื่องล้อมทำด้วยอิฐใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าเมืองจีนทำหน้าที่อธิบายความหมายคำเดิมทำให้ทราบว่ากำแพงนี้เป็นของเมืองจีน ซึ่งมันยังไม่ได้ขยายประโยคไปนะ เพราะมันยังไม่มีกริยานะคะ ตัวอย่างเช่น สีชมพูบวกลายจุด เท่ากับสีชมพูลายจุด ลูกหมาบวกตัวเล็ก เท่ากับลูกหมาตัวเล็ก บ้านบวกหลังใหญ่เท่ากับบ้านหลังใหญ่ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำ ทีนี้เรามาดูประโยค มีวลี แล้วก็ต้องมีประโยค ประโยคเกิดจากการนำคำหลายๆคำหรือนำวลีมาเรียงต่อกันอย่างมีระเบียบ ให้แต่ละคำมีความสัมพันธ์กัน มีใจความสมบูรณ์ แสดงให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไร อย่างไร ส่วนของประโยค นี่ส่วนของประโยค ส่วนของประโยคมีอะไร ส่วนของประโยคมีประธาน มีกริยา มีกรรม กรรมนี่ถ้ามีนะ ตัวอย่างของประโยคเช่น คุณแม่ซื้อกระเป๋า คุณแม่เป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา กรรมคือคำว่ากระเป๋า นะคะ อันนี้ง่ายๆนะ ตัวอย่างอีก ต้นไม้ล้ม ต้นไม้เป็นประธาน ล้มเป็นกริยา แล้วทีนี้เรามาดูประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนมีอะไร มีประธาน มีกริยา แล้วก็มีกรรม ประโยคสามส่วนมีประธาน มีกริยา มีกรรม นักเรียนลบกระดาน นักเรียนเป็นประธาน ลบเป็นกริยา กระดานเป็นกรรม นี่นะ ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ ทีนี้ครูดอมจะให้เด็กๆมาดูประโยคเพื่อการสื่อสาร อันนี้คือประโยคเพื่อการสื่อสาร ก่อนที่เราจะมาดูประโยคเพื่อการสื่อสาร เด็กๆมาดู วิดีโอค่ะ เด็กๆดูวิดีโอเกี่ยวกับประโยคนะลูก เป็นการทบทวนประโยคเพราะว่าเราเรียนมาแล้วนะคะ
ทบทวนประโยคต่างๆ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาทบทวนประโยคต่างๆกันนะครับ ความสำคัญของการใช้ประโยค ในชีวิตประจำวันของเราต้องสื่อสารกับผู้อื่นมากมาย
ถ้าแต่อยู่ ถ้าแต่อยู่
ดังนั้นประโยคที่ใช้ในการสื่อสารจะต้องมีความสมบูรณ์
ไปญี่ปุ่นแล้วยุโตะกินเข่าไหมลูกหา
เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเราควรทราบพื้นฐานของการใช้ประโยคอย่างถูกต้องนะครับน้องๆ เริ่มจากการเรียนรู้เรื่องประโยคและการสร้างประโยค ประโยคคือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์ ประโยคประกอบด้วย ประธาน กริยา กรรม ส่วนขยาย การสร้างประโยคคือการเรียงคำตามหน้าที่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ประโยคคือวัวเดิน วัวคือประธาน และคำว่าเดินคือกริยา ประโยคต่อมาคือ วัวสาวกำลังกินฟาง วัวคือประธาน สาวคือคำที่ขยายประธาน กินคือกริยา กำลังคือคำที่ขยายกริยา และฟางคือกรรม ประโยคสุดท้ายคือ วัวสาวกำลังกินฟางแห้ง วัวคือประธาน สาวคือคำที่ขยายประธาน กินคือกริยา กำลังคือคำที่ขยายกริยา ฟางคือกรรม และคำว่าแห้งคือคำที่ขยายกรรม ประโยคที่สมบูรณ์นั้นประกอบไปด้วย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ประโยคมีทั้งหมด 6 ชนิด คือ 1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคปฏิเสธ 3. ประโยคคำถาม 4. ประโยคคำสั่ง 5. ประโยคแสดงความต้องการ 6. ประโยคขอร้อง ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่า คือประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราว และความคิดเห็น โดยใจความของประโยคบอกให้ทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไรอยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น สุนัขกำลังวิ่งเล่นกับเจ้าของ นักเรียนชั้นป .3 กำลังเรียนวิชาภาษาไทย ฉันไปเที่ยวชายทะเล ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ คือ ประโยคที่มีใจความไม่ต้อนรับ จะมีคำที่แสดงการปฏิเสธอยู่ในประโยคด้วย จะมีคำว่า ไม่ มิได้ หาไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ฉันไม่ใช่นักแสดง ฉันไม่ชอบกินขนม ฉันไม่ได้ทำจานแตก ประโยคคำถาม ประโยคคำถาม คือ ประโยคที่ซักถามเหตุการณ์ เรื่องราว ความคิดเห็น และความรู้สึก จะมีคำที่แสดงคำถามอยู่หน้าหรือหลังประโยค จะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม หรือไม่ เหตุใด เท่าใดอยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น เธอทำงานอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่คุณพ่อจะมารับสักที อะไรอยู่ในลิ้นชัก ทบทวนกับประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถาม เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ประโยคต่อมาคือ ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการ คือ ประโยคที่มีใจความแสดงความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะมีคำว่า อยาก ต้องการ ปรารถนา ประสงค์อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ฉันต้องการเป็นนักแสดง ฉันอยากมีรถขับ เขาปรารถนาอยากเป็นทหาร ประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่ง คือ ประโยคบอกให้ทำสิ่งใด หรือไม่ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะมีคำว่า จง อย่า ห้าม อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น อย่าส่งเสียงดัง ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ จงทำตามที่ฉันบอก ประโยคสุดท้ายคือ ประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องคือ ประโยคขอความช่วยเหลือ มักใช้แสดงการขอร้องไว้หน้าประโยค เพื่อความสุภาพอ่อนน้อม จะมีคำว่า โปรด ช่วย วาน กรุณา ขออยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ช่วยหยิบปากกาให้หน่อย โปรดเดินในอีกนิด วานส่งหนังสือให้ผมหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เรื่องประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในคราวหน้าจะพบกับเรื่องอะไรนั้น เรามาลุ้นกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเรื่องของประโยคนะคะ ประโยคที่คุณหนอมเน้นที่สุดเลยมีอยู่3ประโยค มีประโยคคำสั่ง ประโยคแสดงความต้องการ และประโยคอะไรคะ ประโยคขอร้อง มี3ประโยคนะ ที่คุณหนอมเน้นนะ ในภาคเรียนที่2ในภาคเรียนที่1เนี่ย ในปลายภาคเรียนที่1เนี่ย มี3ประโยคที่คุณหนอมเน้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูประโยคก่อน เขาบอกว่าประโยคการนำคำนามคำกริยาและคำขยายมาเรียงกัน แล้วได้ใจความที่สมบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร อันนี้เขาเรียกว่าประโยคนะคะ ทีนี้ลักษณะของประโยค ลักษณะของประโยคเราเรียนไปแล้วล่ะ ตั้งแต่เทอมที่1เลยคุณหนอมสอนไปแล้ว ลักษณะการสื่อสารแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ การสื่อสารที่ใช้ถ้อยคำภาษา โดยใช้ท่าทางหรือสัญลักษณ์อื่นแทน เช่นการยิ้มการโบกมือเขาเรียกว่าอวัจนภาษา นะคะ อันที่สองการสื่อสารที่ใช้ถ้อยคำภาษาซึ่งต้องใช้ทักษะทั้ง4ด้านคือการฟังพูดอ่านเขียน เขาเรียกว่าวัจนภาษา ซึ่งในการสื่อสารจะต้องมีทั้งผู้รับสารเป็นผู้ฟังหรือผู้อ่าน ส่วนผู้ส่งสารเป็นผู้พูดหรือผู้เขียน อันนี้คือลักษณะการสื่อสารนะลูกนะ ทีนี้รูปแบบ ประโยคสื่อสาร คุณหอมบอกไปแล้วว่าประโยคเพื่อการสื่อสารนั้นมีอยู่6ประโยค ประโยคที่1คือประโยคบอกเล่า ประโยคที่2คือประโยคคำถาม ประโยคที่3คือประโยคปฏิเสธ ประโยคที่4คือประโยคขอร้อง ประโยคที่5คือประโยคคำสั่ง ประโยคที่6คือประโยคแสดงความต้องการ ซึ่งคุณอ๋อมแบ่งออกไปแล้ว3ประโยคแรกคือประโยคบอกเล่าประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนั้นอยู่กลางภาคเรียนที่1ส่วนประโยคขอร้องประโยคคำสั่งและประโยคแสดงความต้องการอยู่ปลายภาคเรียนที่1ฉะนั้นในการทำแบบทดสอบที่จะถึงเนี้ย มีแค่3ประโยคที่คุณอ๋อมเอามาออกคือประโยคขอร้องประโยคคำสั่งและประโยคแสดงความต้องการแต่คุณอ๋อมจำไม่ได้ว่าคุณอ๋อมเอาประโยคอะไรมาออกข้อสอบนะคะ เด็กๆเรามาดูเขาบอกว่าสื่อและวิธีการสื่อสาร เขามีสื่อและวิธีการสื่อสาร เด็กๆดูตรงนี้ เขาบอกว่าผู้ส่งสารคือบุคคลที่เป็นผู้ส่งเรื่องราวหรือสารออกไปอาจเป็นผู้พูดหรือผู้เขียนข้อความก็ได้ ส่วนผู้รับสารคือบุคคลผู้รับเรื่องราวอาจจะเป็นผู้แต่งหรือผู้อ่านก็ได้ สารคืออะไรสารคือเนื้อหาถ้อยคำที่ผู้พูดหรือเขียนภาพสัญลักษณ์ที่ต้องการให้ทราบ สื่อและวิธีการสื่อคือเครื่องมือที่ใช้ในการส่งสารอย่างเช่นวิทยุโทรทัศน์สิ่งพิมพ์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่สามารถใช้ในการสื่อสารได้นะคะ อันนี้คือประโยค
คุณครูหนอมคะ
ว่าไงคะลูก
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้คือประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าเรียนมาแล้ว ประโยคบอกเล่าคุณหนอมจะบอกว่าเป็นประโยคบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อ่านรู้เรื่อง ประโยคบอกเล่าจะบอกให้รู้ว่าประธานของประโยคทำอะไร เป็นอย่างไร มีจุดประสงค์เพื่อบอกหรืออธิบายอะไร อันนี้คือประโยคบอกเล่าอย่างเช่น ฉันชอบขี่จักรยาน ปั่นจักรยานก็ได้ ฉันชอบปั่นจักรยาน ฉันชอบปั่นจักรยาน แค่นี้ก็เป็นประโยคบอกเล่า หรือคุณหนอมชอบปั่นจักรยานก็ได้ คุณหนอมชอบปั่นจักรยาน คุณหนอมจะปั่นจักรยานทุกวันเลย ตอนเย็น คุณหนอมจะออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานนะคะ คุณหนอมก็พูดขึ้นมาเฉยๆว่าคุณหนอมชอบปั่นจักรยาน คุณหนอมไม่ได้บอกว่าให้ใครต้องการ ไม่มีใครต้องการคำตอบจากคุณหนอมเลย ไม่มีใครถาม แต่คุณหนอมต้องการเล่าให้เด็กๆได้ทราบเฉยๆว่าคุณหนอมเนี่ยชอบปั่นจักรยานนะคะ ฉันช่วยคุณแม่ตากผ้า ฉันพูดขึ้นมาเฉยๆบอกให้เพื่อนๆรู้เฉยๆว่าเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะครูช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นี่ช่วยทำงานบ้านช่วยในการตากผ้า แบบนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามเป็นยังไง ประโยคคำถามคือประโยคที่ใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบ เราถามเขาเพื่อที่เราจะได้คำตอบ ในประโยคคำถามจะมีคำว่าอะไร มีคำว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรทำไม อันนี้คือในประโยคคำถามนะคะเด็กๆคะเด็กๆฟังนะทำไมคุณหนอมถึงเน้นย้ำขึ้นป .4 หนูก็จะได้เรียนเรื่องนี้เหมือนเดิมลูก เรื่องประโยคนี่แหละ แต่ถ้าป .3 หนูเรียนกับคุณหนอมหนูเข้าใจ ขึ้นป .4 หนูก็จะสบายเลย ฉะนั้นคุณหนอมถึงเน้นย้ำว่าเนื้อหาในป .3 ถ้าพวกหนูแน่นพอแล้วขึ้นป .4 หนูก็จะง่าย ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ อันนี้ให้เด็กๆจำนะ ประโยคบอกเล่าคือประโยคบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ โดยไม่ต้องการคำตอบ ประโยคคำถามมักจะมีคำว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไมและต้องการคำตอบ จากคนที่เราถามนะคะ ตัวอย่างเช่น วันนี้มีการบ้านวิชาอะไร เราถามเพื่อนอะ เราถามว่าวันนี้มีการบ้านวิชาอะไร คนบางคนก็ตอบมีการบ้านวิชาภาษาไทยนะคุณครูหนอมสั่งให้ทำหน้านี้ถึงหน้านี้ นี่คือการถามและนี่คือการตอบ ให้เด็กๆได้รู้ว่าเนี่ยเขาตอบแล้วนะ เขาเรียกว่าประโยคคำถามนะลูกนะ ใครทำน้องร้องไห้ เขาถามน้องเขาว่าใครทำน้องเขาร้องไห้ เขาต้องการคำตอบจากน้องเขานะ ทีนี้เรามาดูที่ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธมีใจความไม่ตอบรับ จะมีคำว่าไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่หา ไม่เอา ไม่ต่างๆ ถ้ามีคำว่าไม่เขาเรียกว่าประโยคปฏิเสธ ตัวอย่างเช่น ผมไม่ชอบทานผักเนี่ย ผมไม่อยากกินไม่ต้องเอาผักมาใกล้ผมเลย ก็ผมไม่อยากกินน่ะ นี่ไม่ใช่ตุ๊กตาของเธอ เป็นตุ๊กตาของฉัน เธอจะเอาของฉันไปทำไม อันนี้ก็เป็นประโยคปฏิเสธเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูประโยคที่จะมีในข้อสอบรายวิชาภาษาไทย คือประโยคขอร้อง เด็กๆดูประโยคขอร้องค่ะ เขาบอกว่าประโยคขอร้องเป็นประโยคที่มีข้อความที่ใช้ขอร้องให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ เราต้องการให้คนอื่นช่วยเหลือเราน่ะ หรือเราต้องการ ให้ คนนั้นน่ะยื่นอันนี้ให้เอาอันโน้นให้เราจะมีคำดังต่อไปนี้ในประโยค อย่างเช่นคำว่ากรุณา โปรด ช่วย วาน นะคะ อันนี้จะอยู่หน้าประโยคเลย และจะมีคำว่าสิ คำว่าหน่อย คำว่านะ คำว่าหน้า อยู่หลังประโยค กรุณา อย่าเดินลัดสนาม กรุณา เห็นไหม คำว่ากรุณาก็อยู่ข้างหน้าแล้ว ถ้ามีคำว่ากรุณาเป็นประโยคอะไรแล้วลูก เป็นประโยคอะไรคะ
ขอร้องขอร้อง
เป็นประโยคขอร้องมีคำว่ากรุณาช่วย โปรด วาน วานหยิบหนังสือให้หน่อย
คุณครูคะ
วานหยิบหนังสือเล่มนั้นให้คุณหนอมหน่อยค่ะ ใช่ไหม
คุณครูคะ
มีประโยคแล้ว มีประโยคคำว่าวาน มีประโยคคำว่าหน่อย ใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าประโยค ประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรที่คุณหนอมพูดอยู่ตอนนี้ คือประโยคขอร้อง
ประโยค ร้อง
จำนะ ประโยคขอร้อง ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น กรุณาทิ้งขยะ กรุณาทิ้งขยะลงถัง มันมีถังขยะอยู่แล้วน่ะ ช่วยทิ้งลงถังหน่อย
คุณครูคะ
ว่าไงคะมอนต้า
หนูเปิดกล้องไม่ได้
เปิดกล้องได้หรือไม่ได้หนูก็ไม่ต้องพูด หนูเงียบไว้ก่อนค่ะ หนูฟังคุณครูก่อน เปิดกล้องไม่ได้ไม่เป็นไร คุณครูกำลังอธิบายให้เพื่อนฟังอยู่นะคะ หนูอย่าขัด เวลาคุณครูอธิบาย เปิดกล้องไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ คุณหนอมรับทราบนะคะ ต่อไปค่ะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณชายหาดเนี่ยเขาบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่าให้ทุกคนนะช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณชายหาดเพราะชายหาดมันเป็นยังไงชายหาดมันสกปรก ใช่ไหมคะเต็มเลยเห็นไหมขยะลอยอยู่ในน้ำทะเล
ขยะเต็ม
เต็มเกลื่อนกลาดเลยเขาก็เลยบอกว่าโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณชายหาดเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าประโยคอะไรลูก ประโยค
ประโยค
ประโยคประโยคขอร้อง
ขอร้อง ทีนี้เรามาดูที่ประโยคคำสั่งค่ะเรามาดูที่ประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งอ่ะจะมีคำว่าอย่า คำว่าห้ามคำว่าจงคำว่าต้อง ประโยคคำสั่งเป็นประโยคที่ใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นการให้ทำหรือห้ามไม่ให้ทำก็ได้ และในประโยคจะมีคำว่าอย่าห้ามต้องจง ถ้ามีคำว่าอย่าคำว่าห้ามคำว่าต้องคำว่าจง ห้ามเด็ดดอกไม้นี่คือประโยคอะไรคะประโยคอะไร ประโยคคำสั่ง
คำสั่ง
จงขีดเส้นใต้คำต่อไปนี้ จงขีดเส้นใต้คำต่อไปนี้
ประโยคคำ
ประโยคคำสั่ง
เป็นประโยค
ประโยค
ครับ
คำ
คำสั่ง
คำสั่ง
สั่งเพราะมีคำว่าจง
ครับ
เด็กๆจำอย่างง ถ้ามีคำว่าอะไรเป็นประโยคนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น เราต้องรักษาระยะห่างกันอย่างน้อย1 เมตรคำว่าต้องคือเราต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย1 เมตรเพื่ออะไรคะเพื่อป้องกันโรคโควิดการไอการจามการพูดที่มีน้ำลายอันนี้เป็นการป้องกันถูกต้องไหมอย่าแกล้งน้องนะ อย่าแกล้งน้อง อันนี้เหมือนกันเป็นประโยคคำสั่งเหมือนกัน ทีนี้ประโยคสุดท้ายลูกประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการจะมีคำว่าอยากปรารถนาต้องการประสงค์ ประโยคที่ใช้บอกความต้องการของตนเองให้รับรู้ว่าฉันอยาก ได้นี้นะฉันปรารถนาสิ่งนี้นะฉันต้องการอันนี้นะฉันมีความประสงค์อยากจะได้อันนี้นะ เด็กๆจำให้มั่นว่าประโยคแสดงความต้องการเป็นอย่างไรนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่นคำว่าผมต้องการอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียวอ่ะผมต้องการอยากอยู่คนเดียวเพื่อที่จะอ่านหนังสือผมไม่อยากมีเพื่อนไม่อยากให้ใครมารบกวน อันนี้คือประโยคแสดงความต้องการนะคนอื่นห้ามเข้ามาใกล้เขาเลยเขาจะอ่านหนังสือเตรียมสอบเนี่ย ถ้าคนอื่นเข้ามาใกล้จะเป็นยังไง คนอื่นเข้ามาใกล้ก็ทำให้เราเสียสมาธิ เราก็ไม่สามารถที่จะอ่านหนังสืออ่านทบทวนได้ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเราตั้งใจอ่านเราก็สามารถเข้าใจเนื้อหา อย่างภาษาไทยเราตั้งใจอ่านเนี่ยเราอยู่คนเดียวบทที่5เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวเนี่ยเรารู้ว่าครูแก้วตากับครูสดใสมาทำอะไรในวันเสาร์มาเล่านิทานให้เด็กๆฟังแล้วนิทานเนี่ยพ่อไม้เศรษฐีพ่อไม้ส่งลูกไปเรียนเพราะอะไรแล้วทำยังไงเกิดอะไรขึ้น นี่คือเนื้อหาในเรื่องพลังงานคือชีวิตเป็นอย่างไร มันเกิดผลกระทบขึ้นกับใครบ้าง ใช่ไหม ความฝันเป็นจริงได้เวหาฝันว่าตัวเองติดปีกบินไปถึงไหน นั่นคือการต้องการทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราอ่านเราสามารถทำได้ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากเด็กๆนะ คุณหนอมอยากให้เด็กๆอ่านหนังสือทบทวน เพื่อที่เด็กๆนั้นจะสามารถนำไปสอบได้ เหมือนกับวันนี้หนูอยากทานขนมปังกับเบคอน อันนี้เขาต้องการที่อยากจะทานขนมปังกับเบคอนหาให้เขาหน่อยถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ อันนี้คือประโยคนะลูก ฉันอยากไปคอนเสิร์ตเกาหลี คำว่าฉันอยากไปคอนเสิร์ตเกาหลีเป็นประโยคอะไรลูก
คุณแม่และคุณ
ฮะฉันอยากไปคอนเสิร์ต
ประโยคต้องการค่ะ
ประโยค
เก่งมากเป็นประโยคแสดงความต้องการถูกต้องลูก
ต้องการ
ฉันอยากไปคอนเสิร์ตเกาหลีไหมอย่าวิ่งบนอาคาร เป็นประโยคอะไรคะ อย่าวิ่งบนอาคาร
ประโยคคำสั่ง
ประโยคคำสั่ง
เก่ง
ค่ะ
ค่ะ
มาก เก่งมากลูกเป็นประโยคคำสั่ง
ประโยค
ถือว่าเด็กๆสามารถ
ประโยค
เด็กๆเข้าใจนะคะ เข้าใจในประโยคที่คุณหนอมสอนว่ามันคือ